ทุกคนตอนนี้เราอยู่ใน เหมือนเป็น supermarket เล็กๆนะคะ ในตลาดปลานะคะ ตอนนี้เป็นตอนคืนแล้ว เดี๋ยวเราว่าเราจะซื้อของเข้าไปทำที่บ้านนะ นี่โซนเครื่องดื่มนะคะ นี่มีเนื้อหมู เอาไปทำชาบูได้เลย มีซอสทุกอย่างครบนะคะ มีปลาด้วยถูกมาก ถ้าไปนั่งร้านอาหารนี่คือ ไม่ใช่ราคานี้นะ แล้วก็ได้น้อยกว่านี้ด้วยค่ะ อันนี้คือแบบว่าสามารถประหยัดเงินได้ ถ้าเกิดกินตรงเนี้ย แล้วก็ไข่ปลาค่ะ สดๆเลยอ่ะ ดูดิทุกคน ไม่ต้องกลัวไม่มีปลาปลากระเป้าหรอก นี่ แต่นี้น่าจะเป็นแซลมอนปลาโอปลาอะไรอย่างเงี้ย อูนิค่ะทุกคน อูนิ โอ้ย สิบสามพันเก้าร้อยแปดสิบเยนก็จ่ายคิวต่อตรง <laughs> จ่ายเงินตรงนี้นะคะ ไม่ใช่จ่ายคิว ไปไปมามามันจะแพงกว่าไปกินที่ร้านละเด้อ <laughs> จ่ายเงินอยู่นะคะตอนนี้ อุ๊ย อุ๊ย เจ็ดพันสี่แล้ว นี่กินกรุบกรุบนะคะ อ่ะ พรุ่งนี้กินอีกมื้อหนึ่งแล้วกัน น่าจะทำได้ สองมื้อสามมื้อนะคะ พอจ่ายเงินเสร็จแล้วเขาก็จะให้ถุงมาแบบนี้นะคะ เขาจะถุงนี้ก็คือซื้อด้วยนะคะ แล้วก็ มาบริการใส่ถุงเองแบบนี้ค่ะ บริการตัวเองค่ะเนี่ยร้านที่เราซื้อนะคะ อยู่ในนี้ค่ะ เป็น supermarket นะ มีน้องปลาด้วย อันนี้ปลาหมึก หอย อุ้ยปูตัวขนขน และนี่คือที่เราซื้อมานะคะ แปดพันห้าร้อยเยนใช่ไหม แปดพันกว่าเยนอะ นู่ นู่ สตรอเบอรี่ แซลมอน ปูอัด อูนี่ ปลา อู้